10 นาทีขอเวลา10 นาทีต้องไปรับเมีย เราต้องเจอกับมันตรงนี้แหละ
แต่หนู คล้ายๆเหมือนเห็นบ้านพร พรจ้าพรจ้า ลูกเจ้ากับว่า พรจ้าพรจ้า แม่มาแล้วพรโอ้โหเขาอ่านที่มันชื่ออะไร
ไม่รู้ มันชื่อซิลิเทียอะไรไม่รู้
ซิลเทียมันเกี่ยว มิงกับมิงแก่ ซิลเทียมันเกี่ยว
ไม่รอช้าปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ใส่ก่อนได้เปรียบใช่ไหมพ่อ
เฮ้ยโดนเลือดมัน
มันก็มีเพื่อนเหมือนเราเนี่ย
เรียบร้อยครับ
คนที่พ่อดูอ่ะ เขาสู้ได้นานนะ
นานมาก เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ตัวช่วยเหมือนพ่อ
แต่
พ่อต้องใช้ตัวช่วยถ้างั้นพ่อเนทเนี่ย
ใช่ เขา เรานี่มันเก่งจริงๆเฮ้ยได้ชุด
ดาบราชันสารพัดประโยชน์
ใหม่ ได้ชุดใหม่
ใช่
ไปใส่สิ ถ้าชุดมันกากก็เปลี่ยนไปชุดนี้
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็จบกันแค่นี้นะครับ
บ้านพรขอบ้านขอนอนบ้านได้ไหม
จบกับชุดใหม่สไตล์ อังคลุงมงจ้อยคิงนงคิงป้อยลุงงุยถุงนุนยิง นี่ชุดอะไรชุดเกาะ สลับ อะไรสะพานปัญญา
สะพานปัญญา
ไหนชุดมัน
เนี่ย แถวเดียวกัน
นี่ แถวเดียวกันด้วยระดับดีเนี่ย มือก็ นี่
แล้วรู้สึกว่าพ่อใส่แล้วอ้วนขึ้น
ยังอ้วน เอาละครับเราก็นั่งพักกันนะครับต้องไปรับเมียแล้วขอเวลาแป๊บเดียวเท่านั้น
ยังไม่ไปด้วยหนูจะเฝ้าบ้านยังเอาหมาเฝ้าบ้าน
ไปด้วย ไปด้วยกันเผื่อแม่พาแวะ นี่มาทำหน้าเดี๋ยวเจอเลยเอามันพ่อนวดตีนให้
นู่น
โอ้ยนวดหน้าด้วย ไงยังเท่เป็นไง
หลับไปเลย